EP สองครับกับการตกเบ็ดวันนี้พูดแล้วเนาะ
เฮ้ยคลิปแกล้งจับผู้ใดดิ
เบ้าตัวมันลอยเลย
ออกไป
วันนี้เรามาหลอยปลาอีกแล้วครับ
เนี่ย
แบตคือเบิดไปแท้
อ๋อก็ปากมูเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ตากลอยลงไปในน้ำ ปลาครับ
แบตแม่งเบิดเร็วแล้ววะ
ให้เจ้าเนี่ย ให้เจ้าเนี่ยพอเต็มเลยวะ
ว่าหันมีอยู่สี่ขีด
เดี๋ยวจะเก็บเลย
ให้เจ้าเนี่ยพอเต็มเลยวะ
เหลืออยู่ขีดเดียวก็ลอยอยู่
กูว่าแล้วจะไปหา
มีผู้ร่วมสมคิดครับ เดี๋ยวกูทายหน้าสูไว้เบิดแล้วสู
เสียงมึงนั่นไหม
กูน้ำ
โอเค แบตหมด แบตหมดแล้วว่ะไอเวียน
เนี่ยรอเนี่ยรอ
ตาตามึงไปลงน้ำตัวพุ่นไปมึงก็ตี
แบตห้าบันแล้ว
ล่อปลามาไปละ
เอาแบตเบิด
อย่าว่าเถอะ
เบิดเร็วอีหลีมึงอ่ะมึงใส่มึงเห็นไปเสียน่ะ
สลัดทานมึงดู
มึงใส่เขี้ยวของห่อเบิ่งบัดเนี่ย
ทุบก้อนทุบก้อนทานก้อนเห็นหัวจะกี้น่ะ
บวกเร็วแล้ววะแบตคืออะไรวะ
เจ้าสมเขาเราก็ย่างไปหาที่เขาแล้ว
ไปโหลดหัวละหัวหลอด
เด้อ
เอาอันเจ้า
ดีแจ้หลอดหัว
เจ้าตัว
ส่งให้เด้อ
ตัวเมื่อวานได้พวกเดียวไป
ปล่อย
กูแล้วไปประกอบอาหารเลย
เกี่ยววางว่ะ
โอ้ให้บักต้าไปมกกินอยู่วะตัวเดียวน่ะ
คนตัวตะ
ปนป่าน้ำหลายๆเลย
อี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 ผมมันคือสันปะ
เอาหน้าแม่งก็จะเครื่ององค์กูนะ
ตาตาตา
บอกไม่ต้องกินเลยนะ
ตาเบิ่งมาตัวตา
รุ่นนั้นนะเครื่องสูบน้ำสูบบนรถ
มันถึงหยังเนี่ย
มันถ้อยมันตึงอย่าดึงแห้งได้ล่ะมันมีป่า
เกาะตายไปก่อนมึงดู
เอาเอาหมุนถ้อยมันขึ้นยิก
โอ้ลงลึกค่ะ
เกี่ยวขึ้นยิก
ห้อย ห้อยมึงอีกแล้ว
เอาลงไปดึงไปรถนั่นน่ะ
มาละมัดเมื่อวาน ไม้สองโอ้ย
หนึ่งสองสี่
อุ้ย ไม่นะ ไม่นี่นะ ไม่
สิบเก้าคน
มึงซักเบาซักออกมาแล้วมาปั่น ลูกมึงยังวะ
มาเอาไปยืนไปเลิกกูน่ะ
แม่ไปยืนอยุ่นนู่นกูน่ะดำดำๆเนอะรู้ไหมข้างเขาน่ะ
เกี่ยวคิดจริง
ก็น้ำบักจับมัน
Okay. Yeah.